ไม่ต้องบอกว่าเป็นคนสนิท เฮ้ยอยู่ห่างกันได้ไหมเนี่ย มาสนิทชิดเชื้ออะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวมีคนมาทำร้ายมอร์เฟียส ข้าจะช่วยท่านไม่ทัน
สู่เสิร์ชจะมา ทำอย่างเงี้ย มาจับตูดเลย อยู่ห่างกัน ข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่า หน่วยปฏิบัติการลับที่เนี่ย มีใครเล็ดลอดเข้ามาหรือเปล่า เอ็งลองไปสืบดูดิ
ไม่มี
จ้างมาเสียตังค์แท้ๆมึงเนี่ย ดูแค่นี้จะไปรู้ได้ไงไปดูซอกเล็กซอกน้อยเอามีหรือเปล่าดูรอบๆตัวไป โอ้มันก็ดูซอกเล็กซอกน้อยจริงเนาะ
ไม่มี
เดี๋ยว คนบ้าไม่แอบอยู่ข้างกล่องอย่างนั้นน่ะ
ก็คนบ้าดิคนดีเขาไปแอบตรงนั้นหาป้ามึงเหรอ
ลองมาดูข้างขวาเนี่ยถ้ามีใครเล็ดลอดมาแล้วก็ฆ่ามันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหน
ไปไหนมาไม่ สวยขึ้นเยอะเลยนะ ไปถ่ายหนังฮ่องกงด้วยเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ยเบอร์โทรที่ให้เนี่ยนะไม่ใช่ได้เปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนแล้วใช่ไหม ผมเป็นตัวแทนมาจากบริษัทประกันภัยนะครับ
ไม่ได้มาขายประกัน
ไม่รู้เห็นถือกระเป๋ามาขายอะไร
ออกไปข้างนอกนี่
มอร์เฟียส วันนี้มีอะไรให้ข้าทำถึงเรียกข้ามา
วันนี้เขามีงานใหญ่ให้เจ้าทำ
อีกแล้วไอ้ลูกน้ำงานใหญ่ตลอด
ลูกน้ำไปไงมอร์เฟียสวันนี้ข้าทราบข่าวมาว่า ไอ้พวกมนุษย์หุ่นยนต์อ่ะมันจะบุกรังเรา เองต้องส่งสัญญาณไปตามพวกเรามา ดักมันไว้ก่อนอย่าให้มันเข้ามาที่นี่ได้ไปส่งสัญญาณ
ถ้างั้นแล้วก็ข้าจะส่งดาวเทียมให้พวกเรามาช่วยกัน ดีไหมมอร์เฟียส
ดีมาก เฮ้ย ทำอะไรอะ
อะไร
ทำอะไร
บอกพวกเราให้ส่ง
ปะโถไอ้บ้าเอ้ยจะส่งทำไมล่ะ ฮะ ลีลาเยอะเลยไงนี่ ส่งไปบอกพวกเรา
ดาวเทียมมา
ได้เจ กันวันวาเลนไทน์14 กุมภาจำได้มอบดอกไม้ให้กัน
เดี๋ยวพวกเราตามมา
แลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย
โอ้โห เดี๋ยว
พูด
หยุด
ลำกลอนลำกลอนซิ่ง
เฮ้ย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  ปิดเครื่องก่อน หยุดส่งหยุดส่ง แหมพอเพลงไทยมันไม่ขยับปากพอเพลงอีสานมา
เพลงมันดี
ส่งบ้าอะไรอย่างงี้ล่ะ
ไอ้ส่งไง
โอ้ยส่งดาวเทียมมาหาพวกเรา
เราเสียมันเสียไปแล้ว
นี่ทำงานยังไงเนี่ยฮะ ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ข้าไม่อยู่กับเจ้าก็ได้อยู่คนอื่นก็ได้เว้ย
กลับไปซะมึงก็เจ้าตาย เฮ้ยอยู่ต่อเหอะเก่งว่ะ
ไม่อยู่แล้ว
เอ็งเก่งนะเนี่ย
ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน
เอาละ ถ้าเกิดเมื่อไม่มีคนมาช่วยข้าแล้วก็ข้าจะทำงานเองให้หมด
มอร์ฟิส ช่วยข้าด้วย
นี่ จะเป็นใครเนี่ย
นีโอไง นีโอลูกชายของนีออนไง
พ่อชื่อดีออน
ช่วยข้าด้วย
โหนี่เล่นเป็นคีโนรีฟเลยเหรอเนี่ย พระเอกเลยเหรอ
โอ้ยพระเอกทุกเรื่อง ช่วยข้าด้วย มอร์ฟิสมอร์ฟิส
เดี๋ยว เจ้าจะให้ข้าช่วยอะไรอ่ะ
ไอ้มนุษย์หุ่นยนต์มันตามล่าข้า
มนุษย์หุ่นยนต์
ใช่แล้วถ้าขืนปล่อยไว้มันจะครองโลกและเผ่าพันธุ์มนุษย์จะหมดจากโลกช่วยกันด้วยมอร์ฟิส มอร์ฟิ
นี่แสดงว่ามันกำลังตามฆ่าเจ้าใช่ไหม
ส มอร์ฟิส
โอ้ย
คนจะตาย ถ้างานนี้ ถ้าเจ้าช่วยข้าแล้วก็ ทุกอย่างข้าจะทำให้เจ้าหมดเลย
จริงหรือเปล่า
ข้าสัญญา
ข้าจะช่วยเจ้ามันอยู่ไหนอะ
มันตามไล่ข้ามาเสียงมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องแล้ว
มาอยู่หลังข้า
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่วิ่งวะ พี่ มอไซค์ไม่วิ่ง
จะวิ่งเลยไงไม่ได้หยอดเหรียญ
พ่อตังหยอดมั้งดิ
นี่โมไซค์ตามห้างอ้าวไอ้นี่ก็พยายาม
ยังไง
โอ้โหลีลามันเยอะจริง นี่เหรอนีโอ คนที่จะตามฆ่าเจ้า ถ้าหากคนนี้คือศัตรูของเจ้าแล้วก็ งั้นเจ้าก็คือศัตรูของข้า
เฮ้ย
เรียว
นี่หมายความว่าไงเนี่ย
นี่คือพวกข้าไง
เอ้าแล้วจะขอพึ่งใครอ่ะ
วางปืนซะ
โอ้ยเก่งเก่งเนาะ
เฮ้ยยังอยู่ โอ้ยเจ็บโว้ย
เจ็บจริงๆ
ฆ่ามันทิ้งเลย
ไอ้ยาก่อนที่ข้าจะตายข้าอยากจะรู้เหลือเกินใครเป็นหัวหน้าพวกแกวะ
เอ็งไม่ต้องมารับรู้หรอกเอ็งไม่ต้องได้ยินอะไรทั้งนั้น <laughs> นิโอ นิโอ นิโอ
ไปยิงหูไปยิงหูเขาไม่ได้ยินเลยดิ
เจ้าแกล้งเลย
ไม่ได้ยินเลยพูดเลย
นิโอ
เออโล่งละอะไร
เมื่อกี้กระสุนคา
กระสุนคาอยู่
พามันไปหาหัวหน้าเรา ถ้าแกไม่ยอมบอกความลับแล้วก็แกตายแน่
ไม่รู้อ่ะอ้าวมึงมีลูกกูก็ดิ้นได้เอา จะพาไปหาหัวหน้าหรือจะให้ตายเลยเนี่ย
จับตัวไป
โอ้ยมันไม่ได้ยิงมันชี้ ไอ้นั่นกดจริงเลย
มือหมดลูก
นี่เหรอ
นี่แหละคือหัวหน้าของข้า
หัวหน้าของแก เฮ้ย พวกแกสองคนไปยอมอยู่ใต้อานัตมันน่ะรู้หรือเปล่าว่าคนอย่างมันน่ะมีอะไรมาโชว์มั่ง
แยกร่าง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเก่งจริงๆทำไมไม่แยกครอบครัว แน่จริงแยกร่างอีกสิ
แยกร่างอีก
ข้างนั้นยังไม่เสร็จ มาข้างเดียว เอาล่ะ ถ้าเจ้ายังไม่อยากตายแล้วก็ ถอยไปท่านนีโอ
ในเมื่อแยกร่างได้ คงจะเหมือนกับในหนังนะ ที่ว่าหลบกระสุนได้อยากจะเห็นเหลือเกินเป็นบุญตา
ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็น
เฮ้ย
เป็นบุญตาสักครั้งหนึ่ง
ได้เลย
รับดีๆนะดิ เท่านี้น่ะยังไม่พอปะมือข้าหรอกเว้ยมีอะไรที่จะทำให้ข้าได้เจ็บตัวอีกไหม
มันอาจจะกระบอกเล็กเกินไป
เดี๋ยว อย่างนี้มันก็ด้านเล่นนะเนาะ
ในหนังไงเฮ้ย ในหนังไงไหมเราหลบกระสุนน่ะ
ดู มันยังเอาไปแอบหลังปืนอีกเนาะ เจ้าไม่
อันนี้หมดวิถีกระสุน มันล่วงนี่
เอาล่ะ
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าทำให้เจ้าเห็นเป็นขวัญตาแล้ว ทำขายหน้ากูหมดฮะเงียบเงียบมันทำเอาฮาได้ เอาละ ในเมื่อข้าหลบกระสุนแล้วเอ็งละหลบได้ไหม
ก็ลองยิงมาเซ่ว่าฉันจะหลบได้หรือเปล่า
จะได้ตาละนัดมาโน่นแล้ว
สนุกไม่ดูไฟสนุกไม่ดูไฟ
ไอ้ตก ไอ้ตกไม่กลัวหรอกพี่กลัวไฟ
โอ้ยไอ้ไฟช็อตไม่ช็อตหรอก
กลัวอะไร
กลัวจะเสียเงินนะเด้ ตลอดต้องเป็นแสน
พวกเจ้ามีกันแค่เท่านี้เหรอวะ
เฮ้ย อย่างนี้นะ เราสามคนต้องช่วยกันแล้ว
ใช่
เดี๋ยวข้าจะแยกร่างมาสู้กับมันแยกร่าง
โอ้น่าสงสารมันเนาะ
ลักษณะจะรีบโกน
ไม่รู้เลยคนไหนมอร์เฟียสคนไหนมอร์ฟีน
ไอเนี่ย ไอนี่ไม่น่าสงสารเท่าไหร่หรอก แต่ไอเนี่ยหน้าตาดีๆไม่น่าทำ
สามคนแค่นี้คงจะปราบไม่ได้พอหรอกเดี๋ยวฉันจะแยกร่างมาช่วยอีกแรงหนึ่ง แยกร่าง
ข้าว่า 6 คน
พวกเราสามคนคือชีวิตเดียวกัน
โอ้
ทำทุกอย่างต้องเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยดิเฮ้ย อย่าพูดเฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ เฮ้ย เอา อย่าพูดอย่างนี้เอาไหม เฮ้ย อย่าพูดอย่างนี้ ถ้าขืนพูด ต้อง ตาย ตายแน่แน่
เนี่ยน้ำผลไม้
เฮ้ยไอ้ฝั่งเนี้ยมีอะไรเขาไหม
ข้าบอกแล้วไง ถ้าไม่อยากตายแล้วก็ ถอยไป เดี๋ยวนี้ ขาไม่ไหว เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปแล้วเฮ้ย
เราสามคนคือวิญญาณเดียวกัน เฮ้ย
มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ เฮ้ยพร้อมๆกันดิ
เฮ้ย
มีอะไร
เฮ้ยดูดิ เอา เฮ้ย
เอาไปกินข้าวก่อนดีกว่าไหม
เฮ้ย ใจเย็นๆอย่าพึ่งวู่วาม
แม่ ไม่มีเล่นกับกูเลยนะ
ในเมื่อ6 คนเนี่ยคงยังไม่พอเดี๋ยวดูข้า
ถอยเฮ้ย
แยกร่าง เป็นไง
น่าสงสารมันเนาะ
ดูร่างของข้าเจ้าคงจะเหงาะ หนูไม่เอา ไม่แยก
เฮ้ยแยกไปเถอะ
โอ้ยร่างหนูไอ้กิเลส
ทำให้เหมือนกันสิเอาให้เหมือนกัน
เป็นไง
พูดด้วยพูดด้วย
เป็นไง
เป็นไง ร่างของข้า เจ้าเห็นแล้ว เจ้าหงอยหรือเปล่า ขาขวา
เอาละ ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละ ตอนนี้ เราก็มีกำลังเรียบร้อยแล้วฮะ เจ้าจะยอมมอบตัวหรือเปล่า
ไม่มีทาง
อย่าไปพูดกับมันเลย
พูดกับมันเลย
ไอ้คนแบบนี้ มันต้องฆ่า ฆ่า ฆ่า ฆ่า
พวกเราลุย เฮ้ย
เฮ้ยมึงทางนู้นเฮ้ย
ลากหางวิ่งไปดูข้างเลย
นึกไม่ถึงเลย ว่าฝีมือแกจะร้ายกาจมาก
มาเท่านี้ ไม่พอข้าหรอกเว้ย แน่จริงเองเอามาให้หมดทุกคนเลย
เฮ้ย ร่างมีทั้งหมดกี่ร่างเรียกมาให้หมดเลย
ฆ่ามัน
เรียกร่างทั้งหมดมารวมตรงนี้เลย
ไอ้พวกผสมลงเดี๋ยวมึงโดนกู เดี๋ยวมึงโดนกูพวกผสมลง
มัมพี่เป็นคนเนี่ยเดินมาเอามือนี่นะจะดึงขึ้นเพื่อช่วยจริงๆ
ช่วยไหนเนี่ยเห็นโป้ไปโป้หนึ่งเมื่อกี้
นี่ดึงขึ้นอย่างนี้เลยแล้วดึงขึ้นอย่างนี้เลย
อยากรู้ว่าไอ้ตัวไหนเมื่อกี้เนี่ยใส่เบ้าคิ้วผมเมื่อกี้เนี่ย มาจากฝั่งนี้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไร
เนี่ยไอ้โดนหางคิ้วเนี่ย
เป็นใครก็แล้วแต่เราอยู่ด้วยกันได้ เอาปรบไว้ด้วยนะครับ แล้วแมทริกฉบับสามท่าของเราตรงนี้นะครับสนุกสนานร่าเริงกันไปมีเรื่องราวของหมูใช่ไหมรออยู่นะฮะเวทีจัดฉากแป๊บเดียวหลังจบเพลงแข่งต่อเลย
แป๊บเดียวค่ะ
มาหนึ่งเพลง
อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อยอย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย
เห็นไหมเพลงเดียวสั้นๆมาถึงตรงนี้แล้วเขียงหมูสอเจริญอยู่ตรงนี้แล้ว
เรียบร้อย แผงหมูมาเรียบร้อยตอนนี้นะคะคุณสันติผู้กลางเราอยู่ที่แท่งของเครื่องสำอางเทลมีค่ะ
ไม่รอช้าจะแข่งอย่างไรไปที่ไทยเบียร์มาทางนี้เลยวันนี้เราจะขายเรื่องความเที่ยงตรงนะฮะหั่นฟุต
ต้อง ครับ
ต้องการเท่าไหร่ครับ
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ขาดเกินไม่เกิน1 ขีดครับ
โอ้โห
ไปกลับใช่ไหมครับ
ครึ่งกิโล
ไปกลับครับ
คือทั้งไปทั้งกลับ1 ขีด
อะไรไปกลับ
ครับ
หมายถึงว่าเลยแล้วก็เลย
แล้วแต่คุณแหละ อ๋อ
ได้
แปลว่าครึ่งกิโลคือ4 ขีดหรือ6 ขีดอะไรไปกลับงง
ใช่ <laughs> ไม่ได้
ต้องการครึ่งกิโลและก็ชิ้น1 กิโล
ก็อยู่ในเกณฑ์9 ขีดถึงโลขีดครับผม
9 ขีดกับ 1 โล1 ขีด
นั่นแหละ
ขาดเกินไม่เกินหนึ่ง
ต้องการ2แบบก็เรียกว่าครึ่งกิโลกับ 1 กิโลนะฮะต้องการกี่ชิ้น
ครับ ครึ่งกิโล3 ชิ้นครับ1 กิโล3 ชิ้นครับ
อ๋ออย่างละ 3หั่นออกมาเรียบร้อยแล้ว ได้เสร็จไปทางนั้นไปชั่ง
ก็ วิ่งไปช่างครับ
มาชั่งทางด้านนี้นะครับจุดแรกนี่จะเห็นนะท่านผู้ชมนี่นะแดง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 ก็คือครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลครับ
หรือกิโลหนึ่งก็เช่นเดียวกัน
ครับเหมือนกันครับ
อยู่สีแดงได้เลยเมื่อได้เสร็จแล้วไปไหนต่อครับ
วิ่งไปวางในถาดนะครับ
วิ่งไปวางเลยวิ่งไปวางที่ถาดเลยแล้วกลับมาทางด้านนี้ต่อ
ครับผมทีละชิ้นครับกลับมาที่เดิมครับเริ่มต้น
โอ้โห เอาละเอาละฮะแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เอาไปแทงเวลาแพ้เหรอครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะเวลารับมีดครับกลัวโดน
โอ้โหตกลงนี่คมแล้วใช่ไหมฮะนี่พร้อมอยู่แล้วนะ
ครับพร้อมเรียบร้อยครับ
พร้อมอยู่แล้วนะฮะพร้อม ไปเอานะครับดูว่าเขาจะทำเท่าไหร่ก่อนนะครับอันดับแรกไปเลยนะครับไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับวางปั๊บได้ไหมเอาได้นะครับไปแล้วครับเอาชิ้นแรกได้เลยนะครับครึ่งกิโลโอ้โหได้เลยนะครับครึ่งกิโลชิ้นที่สองนะครับไปหยิบหมูสามชั้นครับหมูสามชั้นนะครับครึ่งกิโลครึ่งกิโล ครึ่งกิโลได้ไม่ได้ เอากิโลหนึ่งเอากิโลหนึ่งนะครับอันนี้เอากิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งเลยครับเลยครับต้องถอนครับต้องเอาออกครับเอาออกครับ เอาแล้วครับต้องเอาออกแล้วครับมาแล้วว้าวสวยด้วยนะติดสวยนะครับไปเร็วเร็ว1 กิโลนะครับ1 กิโล ได้แล้วได้แล้วโอ้โหนั่นเปี้ยเลยนะครับเอาวางแล้วครับต่อไปครับต่อไป เอาเลยครับเอาแล้วครับเอาเลยดีครับเร็วครับเร็ว ครับ ครับอันนี้นะครับเอาแล้วครับครึ่งกิโล ครึ่งกิโลโอ้โหเปี้ยเลยนะครับเปี้ยเลยนะครับเอาแล้วครับไปครึ่งกิโล โอ้โหเอาแล้วครับต่อไป เอาแล้วครับมาแล้วครับ1 กิโลเขาบอก1 กิโล1 กิโลเลยครับเลยเร็ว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 เอาออกครับเอาออก เอาแล้วครับออกครับ1 กิโล1 กิโล แล้วโอ้โหมันเปี้ยเลยครับแม่จริงๆอีก2 ชิ้นก็อีก2 ชิ้น อีก2 ชิ้นนะครับ ครับ ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ ปั๊บ1 กิโลปั๊บนิดเดียวนิดเดียว ปั๊บ ไปแล้วไปแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว1 กิโล1 กิโลสุดท้าย1 กิโล 1 กิโล 1 กิโล 1 กิโลครับมาแล้วครับ มาได้มาได้มาได้โอ้โห เร็ว โอ้โหเป็นความแม่นยำเที่ยงตรงนะฮะและมีบวกวิ่งด้วยถือว่าแม่นมากจุดจังหวะพลาด
ได้ใกล้เคียงทีเดียว
พอพลาดปุ๊บแกมาหันปุ๊บออกนิดหน่อยได้เลยโอ้โหใช้เวลาไป1 นาที 45 วินาที แข่งขันกันอย่างไรครั้งที่1 2 คน
ให้2 คนเลยครับ
ให้2 คนแล้วก็ครึ่งกิโล1 กิโลเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
เอาเวลาหน่อย
เวลาล่ะ
เวลา ให้2 นาทีครับ
2 นาทีเลย
2 คน2 นาทีครับ
2 คน2 นาทีถ้าเกิดครั้งที่1ไม่ได้ล่ะ
ก็เพิ่มเป็น3คน
อุ้ย
แต่เวลาเท่าเดิมครับ
ตกลงนะสรุปนะฮะว่า2 ครั้งนะครั้งแรก2 คนนะครับครึ่งกิโล3 ชิ้น1 กิโล3 ชิ้นเหมือนกันนะฮะ2 นาทีแต่ถ้าไม่ได้ครั้งที่2ให้3 คนเลยได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้ เอาละ เห็นมาแล้ว3 คน ไม่ก่อน
ดูจากหน่วยก้านของพี่หม่ำแล้ว
เอาพี่หม่ำคนเดียวเลยนะ ดูหน่อย
หลังจากที่ผ่านการถูกรุมประชาทัณฑ์ ยังสามารถยืนได้อยู่เพราะนั้นต้องทำได้แน่นอน
โอ้ทำได้
กุ้งสุธิราชตอบถูกแล้ว
ไม่ใช่
น้องใหม่น้องใหม่ อ้าวพลอย
คิดว่าพี่เขาเห็นตัวอย่างแล้วก็น่าจะทำได้อยู่แล้วง่ายอยู่แล้ว
ง่ายด้วยนะกลับมาที่เตะบ้าง
ผมว่าได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันโอ้โหไม่ต้องลังเลเลยตกลงทุกคนเชื่อมั่น
ขอ
ครึ่งโล
ครึ่งโล3
ขอถุงมือหน่อย นี่
ทำไมครับ
เอามาใส่มือไว้เดี๋ยวมือมันมันเดี๋ยวมือมันมันเดี๋ยวมันร่วง
พร้อม2 นาทีนะครับพร้อม ไปเริ่มแล้วครับเอาแล้วครับเริ่มแล้วนะครับผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะครับไปแล้วครับ มาไปแล้วครับมาครึ่งโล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  เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครึ่งโลเขาบอกครึ่งโลครึ่งโลครึ่งโล ไม่ได้ไม่ได้ครึ่งโล เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับครึ่งโลครึ่งโลครึ่งโล ครึ่งโลครับได้ไหมครับได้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 ครับได้แล้วครับครึ่งโลครับครึ่งโล เอาละครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เนี่ยครึ่งโลครึ่งโล
ครึ่งโลครึ่งโล ครึ่งโลครับครึ่งโล เกินเกินเกินนิดเดียวเกินนิดเดียวเกินนิดเดียวเกิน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  เกินเกิน
เดียว
เกินครึ่งโลครึ่งโล ขาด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 พอดีเปล่าพอดีเปล่าขาดขาดขาด
เอาอีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อย
ขาดขาดขาด ขาด มาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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  เอาละครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
โลนึงโลนึง
เร็ว
เกินเยอะเลย
เกินเกินเกิน1 โล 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 1 โล
เอาอีก
ไม่พอไม่พอ
เอาอีกหน่อย
เติมเติมเติม ไม่พอไม่พอ
เอาอีก
ไม่พอไม่พอ ไม่พออีกนิดนึงนิดนึงเติมเติม
อีกหน่อยนึง
เร็ว นี่อันนี้หมูคณะหมูเหรอครับ
เติมอยู่เรื่อย
ก็เลยบอกขาดนิดนึงขาดหน่อยนึงขาดนิดนึงอยู่นั่นแหละ ผมบอกนะขาดเท่าไหร่ก็ได้
เป็นชิ้น อันนี้เป็นกลุ่มแล้วกลุ่มหมูม้วนแล้วนี่ไม่รู้กี่ชิ้นกี่กระจุกเลยเนี่ยเอาละครั้งนี้ครั้งที่สองโอกาสแก้ตัวครั้งสุดท้ายให้3 คนอ้าวพร้อมทุกอย่างพร้อม
โลนึงนะ
โลนึง
เอาละพร้อม ไปเริ่มแล้วครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับ1 กิโล 1 กิโล ขาดขาดขาด ขาด ได้ ขาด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 1 กิโล 1 กิโล 1 กิโล มาเร็ว
ครึ่งโล
เร็ว
ครึ่งโล
เกิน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 
เกินหน่อยเกินหน่อย
มาได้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  มาพอดีพอดี เกินเกินเกิน เกินเกินเกิน เกินเกิน เกินเกิน เอาละครับ เกิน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 
อะไรเนี่ย อะไรเกิน
ขาดขาดขาด เร็ว มาเลยมาเลยมาเลยเร็วเร็วเร็ว โอ้โห
จะตัดให้พอดีไม่ได้หรอก ทีละชิ้นทีละชิ้นเอาให้เหนื่อยทั้งนั้นแหละ
โอ้โหทำสำเร็จได้เวลา1 นาที 32ทำได้นะครับ ไอ้ยังไงก็แล้วแต่ตัวจริงเสียงจริงต้องคุณสันติ
อ้าวต้องขอบคุณนะคะคุณสันตินะคะเจ้าของแผงหมูสอเจริญตลาดยิ่งเจริญค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ